สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่องยูทูบทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้มาสูบปลาพี่น้อง อยู่ตรงไฮ่ตรงนา นาตีนภูพี่น้อง สูบปลา สูบปลาหนองครับพี่น้อง ใกล้จะแห้งแล้วครับ อันนี้สองตายายนั่งกินข้าวตากแดดนี่ อันนี้เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง อันนี้คือปลาตะเพียนพี่น้อง แม่บักใหญ่เลย อันนี้ปลาสลิดบ่ ปลาสลิดล้วนๆ พี่น้อง กำลังเก็บปลาครับ น้ำใกล้แห้งแล้วล่ะ ว่าปลาหลายหรือบ่หลาย รอลุ้นกันว่ามันสิหลายบ่ มันน่ะปลาซิวเต้นดงเดงดงเดงอยู่ นาตีนภูพี่น้อง กับบรรยากาศยามมื้อเช้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 โมง 4 โมง 3 โมงเช้าพี่น้องเออ สวัสดีนะ เร็วเร็ว โอ้ สวัสดีอยู่ไกลแต่หมอนี่ สวัสดีนะ สวัสดีนะ เอาสวัสดีกล้องหน่อยเร็ว สวัสดีกล้องหน่อย เนี่ย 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 สวัสดีนะเร็ว
ครับ
สวัสดีนะ สวัสดีนะ โอ้ย มันอายเฮ็ดหยัง กินข้าวกับหยังกันนี่
ปลาตัวใหญ่นะบอก ปลา พอแล้วบอกปลาสลิด
ตัวใหญ่เลยปลาตะเพียน ใหญ่กว่าฝ่ามือพี่น้องเลย อันนี้คือปลาสลิด มึงได้ปลาสลิดพุ่นนะ ปลาดิโต
แซ่บทั้งเฮือนอีโหลด แต่เฮือนอีนั่นก็มีน้ำมัน
ครับพี่น้อง หลังจากที่
ล้างกุ้งก็ได้
สูบปลาแล้วแล้วก็
ใหญ่ๆ นี่ จะขีด
กำลังลุยเอาปลาพี่น้อง เอาหวัดดี หวัดดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีจ้า
โอ้ เนี่ย อันนี้มือหาปลาพี่น้อง เบิ่งสภาพดู โอ้ย สภาพ <laughs> หันหน้ามา หันหน้ามา อย่าซิดหลายมันขี้ตม อันนี้เก็บปลามาแล้วพี่น้อง เป็นปลาสลิดล้วนๆ พี่น้องเลย โอ้ย ปลาสลิดนี่ตัวใหญ่พี่น้อง แม่เอาฝ่ามือ ฝ่ามือนี่ อยู่นี่ประมาณ 30 กว่าโลพี่น้อง หวัดดีหน่อยเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับแม่ โอ้ย
จะเว้ายากเลยแม่ โอ้ย เว้ายาก
เอาหวัดดีไหม หวัดดีไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนลูก
โอ้ ตาย เขาโรงเรียน โรงเรียนไหนวะ นี่พี่น้อง กับบรรยากาศ หน้าตีนภู ภูเขาพี่น้องนี่อยู่นี่ แต่ว่าปลายังหลายพี่น้อง เป็นปลาสลิด ปลาค่อ ปลาดุก ยังหลายเอาบ่ได้ เพราะว่าบ่แม่นมืออาชีพพี่น้อง มีแต่มือสมัครเล่น สูบปลาแต่บ่มีคนเก็บปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลำบาก ได้บ่เที่ยว อันนี้ปลาตายพี่น้อง ตายได้นี่ เน่าแล้วนี่ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดให้ปลาตาย บ่หอยสลีมีตัวใหญ่แท้นี่ หอยสลีได้อยู่กระสอบปุ๋ยหนึ่งพี่น้อง หลายหลาย หลายอีหลีหอยสลี
สอนอายุสอนเลิกลูก อายุมาพี่ อายุมาสอนเอาหัวมาพี่
เห็นแบบนี้ปลายังหลายเลยพี่น้อง ลงไปนี่ปลานี่หลายหลายจนเมื่อยน้อง เอาให้มันเบิดอยู่ เมื่อยคักเมื่อยแน่
สอนมันหัวมันโคกมันสมควรสอน โอ้น่ะ อันนั้นเด้อ อันนี้น่ะโตเด้อ
ใกล้เที่ยงแล้วพี่น้อง บ่ได้กินข้าวเที่ยง ต้องพร้อมใจกันลงมาเอาพี่น้อง เพราะว่าปลายังหลาย ปลาค่อรุ่นกิโล รุ่นแขนนี่ ยังเอาบ่ทันได้จักตัวพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นมืออาชีพพี่น้อง โอ้ย ให้ผู้หญิงหาปลาหน่อยวางใด มีแต่อันมือสมัครเล่นมันเอาปลาบ่ได้พี่น้อง ปลาค่อปลาดุกนี่ยังหลาย โอ้ย มันน่ะ มันน่ะ พุ่นน่ะ ปลาค่อพุ่นน่ะ ฮะ ปลาค่อ ปลาดุก ปลาดุก พี่ ปลาสลิด โอ้ย ยังหลาย อันนี้เอาบ่เบิด โอ้ย ยังบ่เบิดพี่น้อง เฮ็ดสิเอาเบิดบาดนี่ เออ ให้มันเอาฮอดค่ำก็บ่เบิดปลาอยู่นี่นะ
ปลาสุดปลาขอปลาค่อใหญ่ใช่ไหม
ขนาดตักว่าซั่นก็ยังบ่อนว่าซั่นปลา ปลาค่อ เออ ปลาดุกยังหลาย ปลานั่นน่ะ เอาบ่เบิดเด้ บ่เป็นหยังบ่ พอเขาลงไปเดี๋ยวมันซูนไหม
ปลาค่อน่ะตัวใหญ่ๆ เฮาขานี่
กินข้าวกันบ่ จังอันนั้นบ่
กินข้าวซะก่อน กินข้าวจังอัน เอาไว้
กินข้าวพุ่นน่ะ อยู่โคกก็ยังปลายังหลายเด้ อยู่โคกพุ่นน่ะ
บ่ทันได้หาเด้
พุ่นน่ะ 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 พุ่นทางโคกพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่อนอยู่พุ่นน่ะ กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง
ใหญ่เด้ว่าแต่เบิ่งได้นี่
กินข้าวกินน้ำก่อนจังสิมาเอา หมู่เนี่ย บ่นี่ เห็นปลานี่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่
เออ ปลาสลิด
นี่ ปลาใบตายเด้อนี่
หมู่เนี่ย พุ่นน่ะ ลงเลยอยู่บนหลายเจ้า
เที่ยว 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 เที่ยวมาเอาปลาสลิดตัวบักใหญ่นั่นนี่ ปลาสลิดตัวบักใหญ่มาเอาเนี่ย เมื่อยพี่น้อง เอาแต่เช้าพุ่นน่ะ โอ้ย เอาบ่เบิด ปลามันหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าดินบ่ล่มปานใดดอก แต่ว่าเพราะมีแต่เด็กน้อย มีแต่ผู้หญิงพี่น้อง บ่แม่นอาชีพก็ดอก บ่แม่นมืออาชีพปานใด จักสิว่าจั่งใด พี่ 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 มาเอาพี่ ตัวบักใหญ่นะครับ นี่ใกล้ไปเร็ว เร็ว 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 เนี่ยมันดิ้นแล้วนี่ นี่ นี่ นี่ดิ้นแล้วนี่ เดี๋ยวเคี่ยมต่อนี่ พี่อยู่เคี่ยมต่อพี่ ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่ โอ้ย เสียว เฮ็ดจั่งใดสิเอาปลาเบิดอันนี้ เฮ็ดจั่งใดสิเอาปลาเบิดพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาเทิงพี่มา เอาขึ้นมาเทิงพี่ มึงในพี่น้องผู้นี้หาปลานี่ สิเห็นเบิดได้จั่งใดเบิ่งแหน่คนเอาปลา โอ้ จักสิว่าจั่งใด ขึ้นมา ขึ้นมา หิวข้าวพี่น้อง บ่มีฮ่มเซา
20 บาทเด้
ฮะ
ไปละเอามาให้
เราอยากได้แล้วสั่ง
อันเดี๋ยวปองซุมเฮาจะปันกันในกระสอบกับในกระหยัง
หอยบ่
ทิวลี่เอาเกิบขึ้นมาพี่
หอยเชอรี่กับพวกหอยเชอรี่
เอาเกิบใส่แล้วบ่ต้องใส่
ไปเซาโฮมใส่นี่ เซาโฮมใส่ โอ้ อย่าไปเซาเถียง เซาอยู่นี่ นี่ นี่
ห่มม่วงพอดี ให้ดามเบิ่งแน่ หอยเชอรี่
เออ ใส่นี่ค่ะ แล้วขึ้นมาลูก
ดังไฟแล้วปิ้งปลาไหม
เบิ่ง
เฮ็ดปิ้งบักใหญ่โลด ดังไฟก็บักใหญ่
ปลาตายเนี่ยใส่ถุงไว้แน่ ปลาเล็กเสียดาย
ซาหนูนี่ของใคร
ลงไปเลย ลงไปอาบ
กินข้าวเที่ยงแล้วจังสิลงมาเอาอีกพี่น้อง เพราะว่ายังบ่เบิด ปลายังหลายอยู่ มา มาหำ ลำบาก สูบปลาบ่มีคนหาปลาให้พี่น้องเอ้ย
เอาปลาไปนะ หอยเชอรี่ก็พอหอยเชอรี่เนาะทิว
เอาใส่พุ่นปลานะ
คุณน่ะ ปลา
ปลาไปนั่ง
เมื่อจะได้ข้าวมากินแล้วผม โอ้ย ไม่ก่อน
ครับพี่น้อง หลังจากที่เก็บปลาแล้วแล้ว ตอนเที่ยงพี่น้อง ขึ้นมากินข้าวซะก่อน
แต่ว่าพอหยิบเอามาดังอันนี้ บ่แม่นเอามาอันปิ้งนะ ก่อนแท้
กำลังปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลากินเที่ยง เนี่ยพุ่นน่ะ ปิ้งปลาตะเพียนพี่น้อง ปลาสลิด เอาออกซะใหม่นะ เอาออกซะใหม่นะ
เจ้าเลยแล้วเอามา
เอาออกซะ เอาออกซะ ใหม่นะ
อันนั้นก็โหงยลงแล้ว
เออ
มา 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 แม่เอาใส่ให้
ไปเลย มาทอน เขา เอ้ย ตัวเขามาแล้ว แน่นมาแล้ว เขาเล็กมาแล้ว มากระยาดอก มีประโยชน์
กิน กิน กินอ่ะ
กว่าจะถึงเนี่ย นานนะ
กิน กิน หยิบกิน
มีประโยชน์
บ่ หยิบกินเลย บ่ต้องนั่งถือจังซั่น หยิบกินเลย เออ หยิบกินมานี่ เออ
ผู้น่ะทิว โอ้ย หมดเดียดจิ้ว
ครับพี่น้อง ปิ้งปลาแล้วก็พากันมากินข้าวบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเด้อ ปิ้งปลาพี่น้อง มันนะพุ่นน่ะ ปลาโถ ปิ้งปลาตะเพียน ปลาสลิดพี่น้อง ปลาค่อ แล้วก็ตำบักหุ่ง แล้วบักโม่สุกพี่น้อง แซ่บบ่หมอเนี่ย แซ่บบ่
แซ่บ
ที่หนึ่ง
มึงในหมอกินปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ทิว
มาคุยเบิ่งดูทิว ตำบักหุ่งใส่หอยสลีนี่
กินข้าวปลาพี่น้อง กับบรรยากาศหน้าตีนภูเห็นบ่นี่ หนองน้ำก็บ่ทันได้เก็บปลามันเบิดอยู่พี่น้อง พุ่นยังอยู่พุ่นนะ แต่ว่ากินข้าวซะก่อน
ปิ้ง หอยจำนะหน้าปลาเหล็ก
ปิ้งปลาพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บครับข้างในพุ่นนะ
วงนั่นเลย
ปิ้งปลาตะเพียน
วงนั่น
อันนั้นแม่ไข่อยู่บ่ทิว โอ้ อีกสองวงพี่น้อง วงนี่วงอีหยังนี่
ได้อีก
ปลาแม่ไข่พี่น้องพุ่นนะ ปลาตะเพียนแม่ไข่บักใหญ่ ตำบักหุ่ง ตำซั่ว ต้นเขา พอตัวเบิ่งอยู่นี่เอา
ปลาเล็กมากินอีกนะ
เอ้ย
กูย่าเลยเด้กินเธอท่านได้
ปิ้งไข่ปลาพี่น้อง
ขับเลยนะ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันมานี่
โอ้ยไข่
มาเด้อพี่น้องเด้อใส่ไข่
ไข่ปลา
ปลา
เพิ่นอยากได้
ปลาไข่พี่น้องเอ้ยคนนี้ปิ้งเนาะ
ตากแดดมันบ่มีแล้ว
ปลาไข่พี่น้องเอ้ยปลาดิโทพุ่นน่ะปลาแม่ไข่พี่น้องปลาดิโท
โอ้ทิวอ่ะ กินบ่ทิวโอ้ย
โอ้มันจะแซ่บขนาดเลยอันนี้ปลาแม่ไข่
ข้าวเนี่ยข้าวมา
โอ้ยผู้น้องเบิ่งก็กลืนน้ำลายลงเอือกได้น้องเด้อ
ไปเห็นยาย้อน
กลืนน้ำลายออก
นี่ปลาสลิดไปให้เราโลดแล้วมาแล้วบ่จักแล้วบ่ทันมาแล้วมาอยู่โรงพยาบาลพุ่นละมา
ครับพี่น้องหลังจากที่
บ่ตายแล้ว
กินข้าวแล้วก็ลุยต่อใส่ๆเอาไปขายบ่น่ะเบิ่งดูเบิ่งดูโอ้เป็นถุงกันบ่
โล60 บาท
ถุงละโลบ่นี่
ถุงละโล
อันนี้พี่น้องถุงละโลโลละ60 บาทพี่น้องนี่นี่เด้
ปลาสลิด
กำลังสิเอาไปขายพี่น้องเพราะว่ามีคนสั่งอันนั้นจักกิโล6กิโลบ่
6 กิโลทั้งเบิด
เอาไป6กิโลพี่น้องเพราะว่ามีคนสั่งเลยไปให้เพิ่นแต่ว่าเหลืออยู่ในน้ำยังหลายอยู่พี่น้องเลยปลาปลาพี่น้อง หลังจากที่กินข้าวแล้วก็ลุยต่อบัดนี้หมอดฟืนหมอดไฟหลังจากจีปลาแล้วก็ลุยต่อบัดนี้ อันนี้ล่ะพี่น้องผู้ที่หาปลาเบิ่งดูเบิ่งเอาโลด
ยิ้มสวยๆหน่อยสิ
ผู้ที่จับปลาคอใหญ่น่ะเบิ่งเอาโลดนี่ผู้ที่จับปลาคอใหญ่
หน่ายเพิ่นเบิ่งได้ไหมเอ่ย
เออผู้ที่จับปลาคอใหญ่เป็นจังซี่ อันนี้กำลังเมียนพระเขาพระน้ำพี่น้องแล้วก็สิลุยต่อบัดนี้เป็นตาได้ปลาคอใหญ่บ่ถามแหน่ได้บ่
ไม่ดู
เป็นตาได้ปลาคอใหญ่บ่มื้อนี้กล้าจับอยู่ปลาคอใหญ่กล้าบ่
กล้าตัวใหญ่เฮากล้าอยู่
กล้าอยู่แม่นบ่
นี่ตะโต
กล้าอยู่ก็ลุยเลยลุยเลยเฮาบัดนี้
ลงอยู่บ่รอบนี้เออ
เอา
น่า
อ้าวหมื่น
เขาอีจ้ามันเอิ้นเจ็บโอ้ยเดินบนเลยพูดไปอยู่โฮม
มาพี่น้อง กินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วก็ลุยต่อบัดนี้ปลายังบ่เบิดพี่น้องยังปลาคอก็ยังมันได้อยู่
ปลาสลิดนี่บ่ขายอีกบ่
ปลาสลิดขายเลยเนาะปลาสลิดพี่น้องแม่เฮาฝ่ามือฝ่ามือนี่แต่ละตัวนี่
เออปลารวยก็ต้นกินแนวนั่ง
เห็นแบบนี้บ่แม่นตัวน้อยเด้อพี่น้องเด้อใหญ่เติบเด้อนี่รุ่นนี้ยังขมักเขม้นกับการหาปลาพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เบิด เอาปลาบ่เบิดโอ้ย
เอาให้เล่าเนี่ยจะถุงหนึ่งเด้อขายรอยเงื่อนเสาแดงเสาดีนี่ละโอ้ยดำถุงยันมันเบิดเดี๋ยวเจ้าบ่ซื้อถุงมาเบิดเลยได้ถุงนะ
ปลาคอใหญ่ปลาดุกยังบ่ได้พี่น้อง ได้แต่ปลาตะเพียน
นี่ปลาสลิดตุน
ปลาตะเพียนปลาสลิดได้หลายคัก
เอาได้แต่ปลาคอใหญ่เท่านั้น
บ่มีปลาคอเดี๋ยวเนี่ยมัน
เดี๋ยวปลาคอได้เป็นปลาดุกปลาดุก
จับกุ้งคืนนี่ข้าว สองเทื่อพุ้น
ไปทางบ้านพักวัดที่ล่ะ ไปให้
ยังบ่ได้อยู่น้องเล็กเอ้ย ตัวใหญ่น่ะ มันหาบ่ทันได้เห็นอยู่ปลาเดี๋ยวนี้ มันลงมาน้ำแล้วแม่นบ่
กุ้มอยู่นั่นยังก็ดึงขึ้นเอาหั่น กุ้มมาแต่ป่าพุ้น ตอบไม้
มันไปอยู่ไสซั่นน่ะ
ถ้าไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่ งัวบ่มีหญ้า เกี่ยวจักอยู่ไสยังว่า
ไปกับผู้เฒ่าได้บ่
ไปแม่ ไปแม่
ย่านอนโควิด
นั่น พี่เด็กหัวปลายังนี่ขึ้นมานี่ยุ้ย นี่
ต้องได้มานอนเฝ้ายามมื้อคืนพี่น้อง เพราะว่าปลาเอาบ่ได้ น้ำหน่อยๆ หนึ่งพากันกวน กวนแล้วมันขึ้น ขึ้นแล้วค่อยเอาพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันบ่แห้งไง สูบบ่ได้ พี่เด้ พี่เด้ พี่ปลาตัวหนึ่งพี่เด้ พี่รออยู่พี่ เคี่ยมกับคู่นี่ เคี่ยมกับคู่นี่ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย เออ
โอ้ มันมาขึ้นหิมบัดนี้ นี่น่ะ สามสี่
ไปที่ลงไปเก็บเอาอันนั้น เก็บเอาปลามัด
ยูรี่มาสอนเอาปลากระเดิดนะลูก
ปลามัด ปลากระเดิดเอา นี่ก็ปลาหน้าแต่น้องกินได้แต่ฉันไปขายเมื่อไหร่ก็ได้เด้
สอนเอาไม้ สอนเอาไม้ไปขายรถนั่น สอนเอาไม้อยู่
เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 พี่น้อง เอาแต่เช้าปานนี้ยังบ่ได้เบิดอยู่
ไปทางนี้
ปลาอยู่นำป่าหญ้าบ่ได้ลงก็มีเด้ปลาค่อน่ะ มื้อแลงพุ้นแหล้วมันสิลง
แม่
อันนี้เลือกเอาไปขายเลยนี่
ขายไปทั้งบ้านพักบ้านมันค่ำแล้วล่ะ บ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว
แม่อะ
มันไปขีดหนึ่งอะ ไปลูก นี่ละ
เอาใส่อีกบ่พอโลได้อ่อนนะ
พอแล้ว กายพุ่น
บ่กาย เพราะว่ามันไป
พอแล้ว พอแล้ว
นี่ละ
ผู้หาก็หา ผู้สั่งขายก็สั่งพี่น้อง
อ่ะ มาตรงนี้ มาตรงน้ำปลาเถานี่
เอ๊ะ นี่ปลาดุกมันมีสองตัว
ปลาอยู่นำป่าหญ้า บ่ได้ลงอยู่พี่น้อง บ่ได้หา เออ
ได้เงินนี่เนาะ ได้ปลาตะเพียนเนาะ
หาแต่นำอยู่ในหม่องมันต่ำ อยู่เทิงบ่ได้หาอยู่
ฮูลบแขนอีก
อันใด
ฮูงูบ่ ฮูหยังเขาซักไว้
อยู่ไส
อยู่ว่านั่นเขาซักไว้ทอดพุ้น
ฮูเอียน ไสมันหลุด เอียนมันหลุด เจ้าอยู่หม่องใดมันหลุดเบ็ดเจ้าน่ะ สานี่บ่
สาเทิงพุ้น สานั่น เบ็ดหัก บ่แม่นนั่น เบ็ดหัก
สาหม่องเพิ่นสูบน้ำนี่นะ
สายขาด สายขาด
สาหม่องเพิ่นสูบน้ำนี่บ่ อยู่ไสฮูมันคือบ่มี ข้อยไปหารอเบิ่งคือบ่เห็น
เมื่อยรอหาแหละ
อยู่นี่บ่มีบ่เอียน ข้อยว่ามีอยู่เด้อยู่นี่
เจ้าหายระบบประเทศนะ ขายปลา
เร่ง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  เวลาบ่ถ่าเด้มันค่ำบ่แฮงเลย
เอามาคักๆ ก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ไป ไม่ไป
หามเห็นตัวของใหญ่ตัวใหญ่ดีได้ ปันไปกินแหว ปลาใหญ่พี่น้อง ปลาใหญ่ สูบนั่นแหละ สองมือ
เหลือปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งเบิ่งบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าผู้เพิ่นกำน่ะเพิ่นว่ากำบ่หุ้ม
โจมบ่หุ้ม
อยากเห็นคือกันว่ามันโตใหญ่ส่ำใด ยังหาบ่ทันได้พ้ออยู่พี่น้องเอ้ย โอ้
บ่แม่นกำบ่หุ้มเด้
บ่
หาสายสูบนั่น
สองมือจมบ่ได้เลยแม่นบ่ โอ้ เห็นว่าตัวมัน
กุมมาแต่หันคอนไม้มันคือเอาบ่อยู่
ก็เข้ากับ
โอ้ มันไปไสวะ
ที่นี่ก็โดดลงจังสี่ตัวอยู่หั่นละ กุมบางเจ้ายังแงงอยู่หั่น
ยังบ่ได้จักตัวอยู่ได้ปลาน่ะ ปลาค่อน่ะ มันเป็นไปได้จังได๋เอา
กายที่ก่อนมาเอาอยู่นี่ เคยได้มือบ่ว่าจะเทื่อปลาค่ออันเอากระบอกการอยู่นี่
อ๋อ
ขนาดน้ำแห้งนี่ก็หลายปลาค่ออยู่นี่นะ
ครับพี่น้อง สูบปลาเก็บปลาฟ้าวนำฝนพี่น้อง แล่นมาฝนตก โอ้ย เกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตากบักพริกไว้ ฝนตกห้ำหนองปลาพี่น้อง เก็บปลาก็บ่แล้ว พี่น้องเนาะ โอ้ย ฝนตกแม่ ตาย ฝนตกไล่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย แฮงขนาดเลยทางพุ่น <laughs> เก็บปลาบ่แล้ว ฝนตกห้ำพี่น้อง น้ำไหลทางเลยพุ่นน่ะ โอ้ พอดีแล้วว่าสิหดผัก บ่ได้หดพี่น้อง ฝนตกใส่ บรรยากาศยามมื้อแลงฝนตก ครับพี่น้อง หลังจากที่เก็บปลามาแล้วก็ฟ้าวเข้ามา เพราะว่าฝนตกแฮง แล่นเข้ามาฟ้าวนำเก็บตาบักพริกพี่น้อง เก็บปลายังบ่แล้วอยู่ จักสิเป็นจั่งใดหนองปลา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องยูทูบทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจคลิป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ